สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของนายมอสนะครับ วันนี้ไม่ได้พาไปส่งอาหาร Delivery นะครับ วันนี้พามาดูแปลงผักนะครับที่กำลังจะทำ นะครับผมอันนี้ก็มาจากการเก็บหอมรอมริบนะครับค่อยๆทำ ทีละอย่างทีละอย่างนะครับไม่ได้ทำบึ้มทีเดียว ก็รายได้ก็มาจาก การส่งอาหารนี่แหละครับ ก็ไม่กี่บาทอันนี้ครับเหล็กทั้งหมดนี้ก็พันกว่าบาทนะครับท่อนี้ก็ไม่ถึงพันนะครับ นะฮะโต๊ะนี่เป็นโต๊ะเก่า ไม่ได้วิ่งส่งอาหารครับช่วงนี้เนื่องจาก กะงานไม่มีให้วิ่งครับ กะงานเต็มนะครับไม่ได้เลือกกะปกติเขาจะเลือกกะกันวันจันทร์นะครับผมได้คิวเลือกวันพฤหัสพอถึงคิวผมเลือกงานก็หมดแล้วนะฮะเลยไม่มีให้วิ่ง ก็เลย ไม่ได้วิ่งงานนะครับตอนนี้ก็เป็นแปลงผักเนาะไว้ปลูกแบบว่า กะว่าจะทำขายเลยนะครับทั้งกินด้วยแบ่งขายด้วยนะครับนี่ก็เป็นโรงเรือนนะครับ หมดไม่เยอะครับ <laughs> ไม่เยอะเนี่ยถ้าค่อยๆทำเนี่ยมันไม่เยอะนะแต่พอมาไล่ดูค่าใช้จ่ายก็ เกือบหมื่นอยู่เหมือนกัน นะครับผมก็จะมีเสาไฟผมเอาขึ้นมาใหม่ก็มีชุดไฟ นะครับมีชุดตัวนี้ ก็ไม่ถึงพันหรอกครับนี่ก็เป็นโต๊ะเก่านะครับก็จะมีโครงเหล็กนะโครงเหล็กก็ประมาณ 1,700 นะครับ รวมค่าแรงเพื่อนมาทำช่วยก็ 2,000 แต่ยังไม่ให้ค่าแรงเพื่อนเลย นะครับผมจะหนักกับตัวนี้ครับหนักกับมุ้งเนี่ยซื้อมา 1,600 นะครับ ซื้อมาเผื่อด้วยกะว่าจะถ้าเกิดมันได้ผลก็จะลงไปอีกแปลงหนึ่งมุ้งเนี่ยยาว30 เมตรแล้วคลิปนี้ก็จะกางมุ้งนะครับกางมุ้งไปเรื่อยๆนะครับอยู่บ้านแบบพอเพียงฮะจริงๆก็ไม่อยากพอเพียงนะอยากมีอยากใช้ฮะ อยากแบบไม่อยากเดือดร้อนนะฮะไอตัวแผ่นนั้นเนี่ย แผ่นพลาสติกนะครับบางรูมันก็ขาดนะผมก็ไปปะไว้ นะครับผมนะปะไว้มันยังใช้งานได้อยู่ นะครับ ตัวท่อนี้ถ้าเกิดใครอยากทำนะฮะก็ลองดูใน YouTube นะครับมีสอนอยู่นะครับถ้าจะให้ผมสอนเดี๋ยวต้องรอแปลงถัดไปนะจะทำคลิปสอน คลิปพาทำเลยนะครับ โอเคระบบก็จะประมาณนี้นะครับวางตรงนี้ให้มันได้ระดับน้ำ นะครับเท่านั้นเอง นะเดี๋ยวจะมากางมุ้งครับใครมีข้อสงสัยคำถามอยากพูดคุยเรื่องการปลูกผักนี้ก็ยินดีนะครับมาคอมเมนต์คุยกันได้ผมก็ ยังต้องศึกษาอีกเยอะนะครับตัวนี้ไม่ได้เชื่อมเด้อเนี่ยเราซื้อเหล็กมาล็อกเอานี่ครับ เนี่ยซื้อเหล็กมาล็อกเอานะครับถ้าเชื่อมมันอาจจะแตกนะเดี๋ยวจะ อันนี้กันเลยดีกว่า แกะก่อน